สวัสดีครับ Hornet ครับ คลิปนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ Engine ตัวใหม่ของค่าย Unreal นะครับที่ชื่อว่า Unreal Engine 5 หรือ Unreal Engine 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะสามารถรันได้ใน PlayStation 5 นั่นเอง ตัวEngine ตัว Tech Demo นะครับ หรือตัว Showcase ของตัว Engine เนี่ยจะมีให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ และระหว่างที่จะดูผมก็จะแปลคอมเมนต์ของชาวต่างชาติไปด้วยครับ มาดูคอมเมนต์แรกนะครับ ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าคำว่า Unreal เนี่ยยิ่ง Unreal ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ผมจะขยายความว่าคำว่า Unreal ภาษาอังกฤษก็แปลว่าแบบสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ในที่นี้ก็คือแบบเฮ้ยมันค่อยดูไม่น่าเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่แบบออกเวอร์ชันใหม่ๆมาไงครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3เวอร์ชัน4เวอร์ชัน5เนี่ยก็ดูสมจริงขึ้นเรื่อยๆก็ถึงมาเม้นอย่างนี้ เป็นการเล่นคำของฝรั่งคนนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนแรกนึกว่าเกม Tomb Raider ภาคใหม่ก็มีความคล้ายๆนะ แบบแนวแบบสำรวจสุสานที่สุสานที่ซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปกติฉันไม่ค่อยเซอร์ไพรส์อะไรง่ายๆนะเนี่ย แต่นี่ทำให้ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย สุดยอด ภาพจากเกมอินดี้ใหม่ๆ คงสวยมากแน่ๆ บอกว่า Ultra Next Gen Graphic แต่พอแบบนาทีต่อมาก็แอบซ่อนฉากโหลดไว้ในเกมซะงั้นน่ะ แล้วทีนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่าถ้าใช่ก็แค่โหลดแค่2วิเองนะ อีกคนหนึ่งก็มาเม้นตอบเหมือนกันนะครับว่า ฉันว่านั่นจะเป็นแบบการโชว์ระบบเสียงนะ ไม่น่าใช่หน้าโหลดเกมหรอก รอไม่ไหวแล้วที่จะรันเกมนี้ด้วยคอมเทพของฉัน <laughs> ด้วย frame rate 10 frame rate ครับ ก็อาจจะไม่แน่นะถ้าเอาคอมผมรัน ก็น่าจะ 10 เหมือนกันแหละดูแล้ว ถ้าปรับ high ประมาณนี้นะ PlayStation 5 แม่งต้องเสียงโคตรดังแน่ๆเลย ต้องแบบนี้สิ เวลาเปิดตัวเกมคอนโซลใหม่ๆ โชว์ภาพให้ดูมากกว่าโชว์สเปคอะไรก็ไม่รู้
All of this adds up to a more immersive experience.
ถ้าที่โชว์อยู่มันเป็นเกม มันจะออก Exclusive สำหรับ PlayStation 5 หรือเปล่านะ ค่อยสมเหตุสมผลกับการตั้งชื่อ Engine ว่า Unreal หน่อย อยากรู้เลยว่า Engine อื่นๆ จะมาตรฐานสูงแบบนี้ไหมนะ ลองนึกถึงเกม Nier Automata 2 ใน Engine นี้สิ เมื่อ Tech Demo แสดง gameplay มากกว่าทั้ง Xbox Conference
Like you see in the water below.
คนนี้จะเล่นมุกนะครับ ระหว่าง Epic และผู้ชมนะครับ โดยเขาพูดว่า Epic บอกว่า รันได้บน PlayStation 5 ผู้ชมโว้สุดยอด และ Epic ก็ ตบมุกว่าแต่รันได้แค่
The demo runs on our Chaos physics system.
30 frame rate นะลืมบอก
Here we are using it to accurately simulate the rigid bodies of the falling rocks and the cloth of our statue.
แมว ในที่สุดก็ได้ดูอะไรที่ดู next gen ขึ้นมาจริงๆ คนนี้ดูแล้วน่าจะแนวแนว technical หน่อยเนอะเขามาเม้นว่า เจ๋งหมดขาดแค่ Ray Tracing และระบบจำลองของเหลว ก็จะ perfect ไปเลย ต้องรอถึงปี
Now that the environment is so complex, we needed to greatly improve our animation systems.
2011 ถึง 2022 เลยมั้งเนี่ ย ถึงจะได้เล่นเกมภาพแบบนี้เนี่ย
We've added predictive foot placement and motion warping, which dynamically modifies IK and body position to look more natural.
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ของพวกที่ทำ CG cutscene ในเกม บริษัทพวกนี้
For the character to more realistically interact with the environment, we've added the ability to trigger seamless contextual animation events,
น่าจะอยู่ ยากแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ
like a hand on the door.
คอมเมนต์ที่แปลมาให้ดูนะครับ ในคลิปเปิดตัวในคลิป YouTube เปิดตัวของ Engine ใหม่
Dynamic AI is amazing, not just for speeding up entertainment,
ล่าสุดของโลกนะครับ Unreal Engine 5 มีความคิดเห็นยัง
but also for its interactive gameplay.
ไง ลองคอมเมนต์มาดูได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิป
Any light source can move while still having beautiful bounce lighting.
ต่อไปครับสวัสดีครับ
Dynamic illumination means specular as well, which you can see on all the metal surfaces. You can even see the Niagara-powered bugs reacting to the light. Lumen not only reacts to moving light sources, but also changes in geometry. Remember we mentioned high poly assets? This statue was imported directly from ZBrush and is more than 33 million triangles. No baking of normal maps, no authored LODs. And we can do more than a single statue. There are nearly 500 of that exact statue at the same detail level placed in this room for a total of over 16 billion triangles from statues alone. Over this entire demo, there are hundreds of billions of triangles. So with Nanite, you have limitless geometry, and with Lumen, you have fully dynamic lighting and global illumination, all running on a PlayStation 5.
There's not much time left.
And this doesn't need to be constrained to small rooms. It can stretch all the way to the horizon.
The portal, it's open. Don't fail me now. It's time to see what's next.